Levers.
สวัสดีท่านผู้ ชมทุกท่านนะ
If I can reach the other side, I might be able to find a way to open that door.
ผมไฟเตอร์คุง นะนี่ก็กลับมาอีกครั้งป๊อ ป 3 นะ ต่อจาก part ที่แล้วนะ โอเค มาเรามาต่อแล้ว แล้วทำไมเรามาอยู่ตรงนี้ล่ะ เฮ้ย อะไรวะ งงเลย แปลกนะไม่เป็นไรฮะ แปลกนะไม่ต้องตกใจที่มาอยู่ตรงนี้ คือว่าผมข้าม รู้ป่ะทำไมถึงข้ามครับไอ้ตรงด่านนี้ก่อนมันยากมากเลยครับ เลยผมไม่อยากเล่นนะไอ้ตรงโน้นนั่นน่ะ ไม่อยากนะมันยากมากๆ มันยากที่จะต่อสู้นะ จริงๆเลย นะ โอเค แล้วก็ เราต้องเคลื่อนย้ายไอ้หอเนี่ยผู้หญิงเนี่ยไปได้นะ แล้วเราก็ เดี๋ยวนะ นี่อย่างนี้ฮะ อ๋อ ถูกแล้ว
Do you think you could move a little faster?
You're more than welcome to come down here and try it yourself.
มา
7 years and still nothing's changed.
7 years? What are you talking about?
It's a figure of speech.
There is something very odd about you.
She has no idea.
โอเค เราต้องเคลื่อนย้ายครับ ไปเลย
Ah, we are making progress.
นะ
I think I see a bell in that tower. Perhaps if you can get me to the next balcony, I can sever its rope. You can use it to access the door switch.
With my luck, it will probably trigger some terrible trap, or summon sand monsters, or bring about the end of the world.
Would it kill you to show a little optimism?
โอเคอะตอนนี้ ทำการสนทนาอยู่อะ
Experience has taught me wishful thinking only leads to disappointment.
ว้าว ผมทะลุตาได้ โอเค เหลืออย่างหนึ่งเราต้องไปย้ายไอ้ตรงนี้นั่นเองอะเหลือแค่อันเดียว เอาเว้ย แล้วทำไมมัน เฮ้ย จริงๆมันปีนขึ้นได้นี่ บั๊กปะเนี่ย อ๋อ มันบั๊กนะ ตัวเกมบั๊ก ผมว่าแล้วตัวเกมมันบั๊กนะ บางทีปีนขึ้นปีนขึ้นนะ แล้วก็อย่างนี้ ถูกแล้ว โอเค ใช้ได้เลย แล้วไงต่อ โอเค แล้วเราก็ จิมิด วอจับ
Careful, these creatures seem to feed off the sands.
เกิดอะไร ขึ้นนั่นไงเราต้องจัดการ ศัตรูหมดก่อนนะ
Kill them before they steal any more from you.
ถึงเราจะไปได้อะ มันยากมากๆแข็งมั่งงั้นแหละ เอาอะไรวะ แข็งมั่ง มึงฟันจังจริงเลยเนาะ ตายซะ โอเค แล้วไงต่อครับคุณซาร่า ผม kill monster เสร็จแล้วนะ ผม kill monster เสร็จแล้วนะคุณซาร่า เนี่ยแล้วจะทำไงต่อนะ อ๋อตรงนี้นะ โอเค
See? You did it!
ดูนะ
We did it.
โอเค ระฆังเลื่อนแล้วครับ ตอนนี้เราก็ ต้องย้ายระฆังให้เราไปปีนเสียบไปตรงนั้นนะเพื่อที่จะ ให้เราเนี่ยไปต่อได้นะจะมีประตูเปิดอยู่
Wait! There are people hurt inside.
ดูเหมือนว่าตอนนี้ ประชาชน
We should help them.
มีคนกำลัง สู้กันอยู่นะ
Now is not the time, Prince. You can help all you want later.
อย่าลืมไป ว่านายยังมีพลัง อยู่นะเนี่ย
Go, Farah. Tend to the wounded. I will catch up with you once I've dealt with the Vizier.
นะ เราซาร่าไปก่อนนะ โอเคไปเลย อย่างนั้นแหละ คลิปนี้อาจจะยาวฮะ
And so the prince and Farah separated. She sought to save lives, he to end them. For the prince intended to confront his enemy, and perhaps utilize the powerful warriors who had holed up inside the temple.
โอเค
His mind churned with thoughts of glorious vengeance. But something new as well.
ปึ๊บ
Descending into the depths,
โอเคเอาไว้ที่โน้ตเอา
his thoughts kept returning to Farah.
ไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกัน
He wondered if she was thinking of him as well.
part หน้า part ที่ 12ครับ bye bye ครับ สวัสดีครับผม